ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายๆหลับตาเบาๆพอสบายๆ ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเราเลจ้ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวกปรับท่านั่งให้ถูกส่วน อย่างสบายสบายแล้วก็ผ่อนคลายตั้งผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะทำใจให้เบิกบ,บานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากคนสัตว์สิ่งของาาเราหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายง่ายอย่างสบายสบายอย่างผ่อนคลายแล้วก็ใจเย็นเย็นอย่าไปตั้งใจเกินไปนะจ๊ะ ตั้งสบายตั้งผ่อนคลายค่อยๆวางใจไปแตะที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างนุ่มๆทำใจให้นิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆ ตั้งเบาๆตั้งสบายๆใจจึงจะรวมได้ง่ายนะจ๊ะตั้งสบายๆอย่าไปเพ่งไปจ้องนะจ๊ะให้นิงน่งๆน,มนมุ่มๆเบาๆสบายๆ แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่ในกลางดวงใสใสเป็นนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งหรือก้อนน้ำแข็งใสใสกลมกลมเหมือนดวงแก้วให้นึกธรรมดา นึกสบายสบายคลายเรานึกถึงภาพดอกบัวดอกกุหลาบอย่างนั้นแหละนึกสบายสบายตั้งสบายสบายตั้งใจใสๆใสนึกได้แค่ไหนก็เ,เอาแค่นั้นไปก่อน แอต้องสบายเลกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายๆด้วยประกรรมภาวนาในใจเบาๆว,ว,ว่า สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังจะภาวนากี่ครั้งก็ได้จะกระทั่งไปถึงจุดที่เราไม่อยากจะเภาวนาสัมมาอรหังต่อไปอยากหยุด ใจนิ่งนิ่งเฉยเฉยนิ่งนิ่งนุ่มนุน่มเบาเบานะจ๊ะประคองใจกันไปอย่างเนี้ยสำหรับผู้ที่มาใหม่นะจ๊ะให้นิ่งนุง่มเบาสบาย,บาบายเดี๋ยวใจจะถูกส่วนเอง เวลาทำถูกวิธีถูกต้องอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวใจก็จะถูกส่วนเวลาใจถูกส่วนมันจะกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างเงี่ยๆแล้วร่างกายของเราจะกลวงจะเป็นพลงจะเป็นช่องว่างว่างร่างกายจะขยายออกไป จนหายไปเลยเหมือนเกลืนไปกับบรรยากาศแล้วใจก็จะอยู่นิ่งๆลงโลมกลงงางอวกาศถ้าเราทำถูกวิธีนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวก็จะเคลื่อนก้าไปสู่ภายในเองเคลื่อนก้าไปเองจะไม่ตึงไม่เกร็ง ไม่เครียดทั้งร่างกายจิตใจจะผ่อนคลายจะสบายจะเหลือแต่สติก็บสบายคือใจอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่ในกลางกายอย่างไม่กดดันต้องสบาย ต้องใจเย็นเย็นต้องนิ่งน,นิ่งนุ่มนุมนานๆต้องอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวใจจะใสเองจะสว่างขึ้นมาเองหลับตาแล้วก็จะไม่มืดมันจะมีความสว่างภายใน แต่เหมือนฟ้าสังสางเรื่อยไปจนกระทั่งเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าจะใสเย็นไม่จ้าตาไม่แสบตาใสเย็นสบายสำหรับพ้ที่ธรมเป็นแล้วนี่นะจ๊ะ เข้าถึงดวงธรรมได้การนิ่งในนิ่งต่อไปก็เรื่อยๆฝึกหยุดแรกให้ํำนอนให้คล่องหยุดแรกเนี่ยจ๊ะสำคัญมากทีเดียวเดี๋ยวหยุดในหยุดต่อๆไปเนี่ยก็จะง่าย แม้ทำไปแล้วเนี่ยต้องฝึกตรงเนี้ยนิ่งนิ่งนมนมดูดวงไปเรื่อยๆอย่างสบายๆให้ใจนิ่งนิ่งอยู่ในกลางดวงใสๆด้วยใจที่เยือกเย็นถ้าเราทำถูกต้องถูกส่วน ดวงนั้นก็จะขยายออกไปเองขยายไปรอบตัวแต่ยังไม่ถูกส่วนก็จะเป็นดวงนิ่งๆเฉยๆถ้าตั้งใจมากแม้เห็นดวงแต่ก็จะยังไม่เจอความสุขแต่ไม่ทุก จะอยู่ในระหว่างไม่สุขไม่ทุกข์เคยเลยความทุกข์แต่ยังเข้าไปถึงความสุขเป็นแต่เพียงว่าใจมันนิ่งได้ในระดับ9กปซแต่ยังกดดันอยู่คือยังมีความพยายามที่จะใช้กำลังบังคับ ภาพนั้นจึงยังแข็งแข็งไม่นุ่มยังติดนิสัยหยาบหยาบทางโลกทางโลกจะทำอะไรให้สำเร็จก,ก็ต้องใช้ความพยายามต้องออกแรงอะไรต่างๆเหล่านั้นทางธรรมมันกลับตลปัดต้องง่ายๆต้องสบายๆถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ย ดวงมันจะอ่อนนุ่มจะใสๆและจะขยายออกได้ความสุขก็จะค่อยๆเริ่มโกิดขึ้นจนเรายอมรับว่านี่คือความสุขที่ไม่เคยเจอ ยิ่งใจเรานิ่งน่งนุ่มนมนานนานจากนิ่งนุ่มนานน,านก็จะก,กลายเป็นเน่งนุ่มแล้วก็หนาแน่นเป็นนิ่งแน่นแต่ว่านิ่งนุ่มแน่นแล้วก็นานนานใครดวงอาจะใสสว่างขยาย ให้เราเคลื่อนกับไปสู่ภายในดวงนั้นได้อย่างไง่เย,ยพอเราทำตรงนี้ซ้ำซ้ำซ้ำบ่อยๆให้คล่องให้ชำนาญแม้ชำนาญแล้วก็ยังต้องนำซ้ำซ้ำซ้ำ,ซำการเคลื่อนกับไปสู่ภายในก็ยิ่งง่ายความสุขก็เพิ่มพูนขึ้นทับทวีขึ้นมา ถ้เราไม่ต้องการอะไรเลยจากดวงนี่ก็จะผ่านไปเห็นดวงในดวงไปเรื่อยๆเ,เลย้าดวงจะเชื่อมกับกายก็จะมีหกดวงซ้อนๆกันอยู่ที่ใสละเอียดบริสุทธิ จะสันซ้อนกันอยอ่ดวงนี้นก็จะปรับสภาวะของใจของเราให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นครั่นใจให้ใสใสบริสุทธิ์ก็จะเชื่อมกัไปถึงกายภายในได้อย่างงเงย เราจะอัศจรรย์ใจเมื่อเราเห็นตัวเราเองอยู่ข้างในตัวของเราเที่ดูสดใสกว่าในวัยเจริญในอริยบทของสมมธิถึงตรงนี้เราก็ต้องทำซ้ำๆๆคือทำทุกวัน ไม่ว่างเว้นนะจ๊ะแม้เราอยู่ทางโลกจะทำมาหากินอะไรก็แล้วแต่ทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมีข้างนอกเคลื่อนไหวแต่ข้างในใจต้องหยุดนิ่งฝึกตรงนี้เอาให้คล่องให้จำนอนเดี๋ยวการปรับสภาวะก็จะเป็นไปเอง ใจก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆต้องทำซ้ำๆบ่อยๆหนึงน่งๆภาษาบาลีก็ว่าภาวิตาพาหุลีกตาตั้งบ่อยๆต้องหนึงน่งๆแม้ทำํำนานแล้วก็ยังต้องบ่อยๆต้องหนึงน่งๆ สำ้สำสมพอมั่นคงแล้วแล้วก็เราจะอจัศจรรย์ใจกายภายในเปลา่มนกายมนันละเอียดนี่เราจะย่อให้เหลือนี้เดียวเล็กเท่ากับลายเข็มก็ยังเห็นชัดเจน เหมือนเห็นตอนโตเหมือนกายขยายโต,โตัวโตซึ่งมันน่าอัศจรรย์ใจมากสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจอยู่ภายในกลางกายของเราแม้เล็กเท่ากับลายเข็มก็เห็นรายละเอียดของกายนั้นได้ ในทุกๆก,กายทำเป็นแล้วก็ต,ามมากต้องมาฝึกตรงนี้ให้ซ้ำๆๆไปเรื่อยๆเลยกายภายในก็จะปรับสภาวะจากกายของเครือหัดจนกายมนุษย์ละเอียดที่พรมรูปปมให้สูงส่งกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงกายพระข้างในคือบวชภายในเป็นพระธรรมกายข้างในใสๆเหมือนค,อคล้ายๆการบวชภายนอกตั้งแต่กระหัสมาเป็นนาคจากนาคมาเป็นเนรจากเนรมาเป็นพระ ก็มีความบริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆก็ก็ามาแต่ละภพแต่ละชาติก็ต้องงานมาสะสางอาตาที่ไม่บริสุทธิ์เนให้มันหมดสิ้นไปให้เหลือแต่ธาตุธรรมที่บริสุทธิ์ล้นๆือเป็นกายพระและกายพระก็จะต้องกลัน่นกันแตต่อไปเรื่อยๆ จะกระทั่งสุดท้ายเป็นกายพระอระหัน์นั่นแหละสะาบริสุทธิ์หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลายจะต้องสาสางสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ให้หมดสิ้นไปจะอยู่ในธาตุในธรรมในหินในจำในคิดในรู้ของเรานี่แหละไอ้มันหมดสิ้นไป ด้วยการทำใจให้หยุดนิ่งประเั้งคำว่าใจหยุดนิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราเข้าใจหรือจินตนาการจะไปถึงใจที่หยุดนิ่งนี่แหละจะทําให้สําเร็จบริบูรณ์ในทุกสิ่ง จะสะสางเข้าไปเรื่อยๆกระ่นธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศที่ประกอบเป็นกายเป็นใจเป็นอะไรต่างๆเหล่านั้นนะให้สะอาดบริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆกลันนั่งทำซึ่งเป็นที่ลองรับธาตุต่างๆเหล่านั้น ให้บริสุทธิ์ก็ไปเรื่อยๆกลั่นตั้งเห็นจาจเปลูกคือใจให้ใสๆให้บริสุทธิ์นี่คือวัตถุประสงค์การเกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละครั้งแต่ละภพแต่ละชาติจะต้องสักางันอย่างนี้ไป แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมนุษย์จะไม่ค่อยจะรู้เรื่องเพราะพยายามมามาบดบังเอาไว้เขาจะประกอบธาตุทำเอาที่ไม่บริสุทธิ์มาบดบังเอาไว้ที่เราได้ยินมาอวิชชาให้เราไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมอะไร,ะไรคือเป้าหมายชีวิตแล้วก็จะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้นได้อย่างไรน่าจะไม่ให้รู้แล้วก็ยังทําจิตของเราให้มืดคือหลับตาแล้วเรามืดจนกระทั่งเราไม่รู้เลยเบื้องหลังความมุดมีความสว่างมีความลับของชีวิต ที่เกี่ยวข้องกับตัวลาสสพสัตว์และสพสิ่งทั้งหลายอยู่ตรงนั้นสิ่งที่กบดบังใจให้มืดเขาเรียกว่านิวรณ์ทั้งห้าตั้งแต่การมาจันทพยาบาทอะไรต่างๆเหล่านั้นคือตรึงใจของเราพยามานเขก็ดึงใจของเราไปตรึงติดไว้กับสิ่งภายนอก ติดในลูกเสียงกินสรสสมบัติธรรมลมติดในลาบยศสันสญแบบโลกโลกแล้วก็ให้มีความโกรธความผูกพยาบาทอะไรนที้ทางๆเหล่านั้นกัดแค้นใจกันไอจิตของเราไปวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่าน,นั้นถึงอยู่ภายนอก แล้วก็ให้สงสัยว่าในเรื่องราวต่างๆตั้งแต่เรื่องพบเรื่องชาติเรื่องอะไรสลรพปัดแม้ผ่านด่านต่างๆมาได้ก็ยังสงสัยตัวเองว่าเราจะทำได้ไหมหลังเลสงสัยอยู่นอกเดี๋ยวยังสงสัยในเรื่องต่างๆเหล่านั้นสงสัยเยอะแยะเลยตรึงไปติดเหล่านั้น จิตก็จะไปคิดวนๆหล่านั้นเอาไปติดกับความฟุ้งในเรื่องสารพัดเรื่องความทอ้อความง่วงอะไรต่างๆแบบโลกๆก็อย่างนั้นแหละติดแบบเรื่องโลกๆเมื่อถูกบทบังในความไม่รู้แล้วก็นิวอรอนทั้งห้าอย่างนี้เป็นต้นใจของเราก็เลยมืดบอด ทางโลกก็หมดเวลากับชีวิตทางโลกแถมในการกระทำของตัวยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมอีกใจยังไม่หยุดเลยมีแต่ทยานอยากไปในสิ่งเหล่าน,นั้นเป็นความอยากที่ไม่ได้ประกอบไป่ได้ปัญญาในความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องชีวิต หรือความเป็นจริงของชีวิตซึ่งตรงข้ามกับความอยากที่จะดับทุกข์อยากพ้นทุกข์อยากไป,น,ปนิพพานอย่างนี้เป็นความอยากที่ประกอบไปด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นใจหยุดีจึงเป็นสิ่งสำคัญมากมากที่สุดในชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ดังนั้นเราควรจะให้เวลากับเ,เรื่องใจหยุดหนึ่งนี่ให้มากๆเราจะได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงเข้าถึงเ,เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตและที่สำคัญนี่จะได้สะสางธาตุธรรมิจามกิโลของเราเนี่ยให้สะอาดให้บริสุทธิ์จากนั้นธาตุแห่งความบริสุทธิ์เข้ามาแทนที่ ธาตุหม่บริสุทธิ์เหล่านั้นธาตุแห่งความบริสุทธิ์ก็จะมาพร้อมกับความสุขความสะอาดความสว่า,วางความสงบความสูงส่งของจิตใจเป็นตน้นและความรู้อะไรต่างๆมากมายไปตามความเป็นจริงซึ่งเป็นความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งพระความสว่างภายในเกิด ทำให้เราเห็นดวงธรรมเห็นกายายในเห็นชีวิตที่ซับซ้อนอยู่ภายในที่ลึกซึ้งเข้าไปเรื่อยๆเ,เห็นเป้าหมายของชีวิตได้ชัดเจนพลังใจก็จะมุ่งไปเพื่อขจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจให้มันหมดไปใจก็จะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์ สว่างสวัยสว่างเ้าไปเรื่อยและในเวลาที่เหลืออยู่นี้นะจ๊ะให้รู้ทุกคนหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใ,ใจเย็นๆไปถึงความสว่าง ให้กับไปถึงดวงตามภายในให้ได้ให้กับไปถึงกายภายในกระทั่งถึงกายคนรู้ผู้ถืงผู้เบิกบานแล้วคือกายธรรมนะจ๊ะถึงพระธรรมกายให้ได้กายองค์พระที่ใสที่บริสุทธิ์สวยงามมากประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ เกตด,ดอกบัวตูมใสเกินความใสใดๆใ,ในโลกนั่งสงบนิ่งอยู่บนแผน่นชารจะใสสว่างไปต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ